และตอนนี้ก็ยังเหลืออีกวงดนตรีอีกหนึ่งวงนะครับ นะฮะ
พี่เอาไม้ไม้จ่อที่ปากหน่อยพี่
ที่
ไม่ไม่ออก
เอาเอาเอาไมค์มาจ่อที่ปากหรือเปล่าไปจ่อที่ไมค์
<laughs> เอาใหม่เลยเริ่มต้นใหม่จาก
เอาเริ่มใหม่พี่
ที่แรกเมื่อกี้
นะฮะ ตกลงเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ
พี่ได้ยินว่าอะไรครับเนื้อเพลงเมื่อกี้
นั่นไหนผมก็งึมงำงึมงำอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะมาได้ยินสองประโยคสุดท้ายเท่านั้นเองครับ
ครับ
ต้องขออภัยนะเดี๋ยวเอาปากมาอยู่ที่ไมค์ดีกว่านะครับ
<laughs>
ยังเหลืออีกหนึ่งวงนะฮะที่จะต้องมาอยู่คู่กับท่านแล้วก็ผมก็เชื่อว่า <coughs> วงแสนธรรมดาก็ยังอยู่กับท่านด้วยเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ขอแนะนำครับ ราชดำเนินออกศึกครับ
ครับครับ
วันนี้ราชดำเนินออกศึกนะพี่นะ
ว้าชื่อเท่แล้วกัน
พรุ่ง พรุ่งพรุ่งนี้วงอะไรพี่พี่ไก่พรุ่งนี้ชื่อวงอะไร
เฮ้ย
ราชดำเนินเผชิญศึก
อ่า
อ่า
เปลี่ยนทุกวัน
ช่วงช่วงลำช่วงที่ งานลอยกระทงเป็นราชดำเนินเจริญใจ
ก็ว่า
<laughs>
แล้วแต่งาน
ขึ้นถึง แล้วแต่สถานการณ์
ราชดำเนิน เจริญใจ
พี่ไก่นะครับพี่ไก่ เป็นวงปิดเลยใช่ไหมวันนี้
ขอ ขอนำปรัชญาในหลวงที่เขียนเป็นเพลงไว้นะครับนำเสนอท่านนะครับท่านกล่าวไว้ว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างเออ ชาวนาของเราแต่ก่อนไม่ยอกย้อนตามวิถีแนวทาง ธรรมชาติร่วมเราสรรสร้างเป็นตัวอย่างอยู่แบบพอเพียงมีข้าวอยู่ในนา มีปลาอยู่ในน้ำตามหลักของสัจธรรม น้อมนำไม่ลำเอียงชีวิตคือธรรมชาติอย่าประมาทและก็ อย่าเสี่ยงชาวนาไทยพลาดท่าล้มเอียงเพราะเพียงลงเชื่อสื่อกระเพื่อมา ให้เราใช้สารเคมี บอกว่าดีบอกว่าเลิศนักหนา เราลงเชื่อเหมือนโดนเบื่อยา อานิจจานาสังเวชเกษตรไทย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างเออ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างชาวนาของเราแต่ก่อนไม่ยอกย้อนตามวิถีแนวทาง ธรรมชาติร่วมเราสรรสร้างเป็นตัวอย่างอยู่แบบพอเพียงมีข้าวอยู่ในนา มีปลาอยู่ในน้ำตามหลักของสัจธรรม น้อมนำไม่ลำเอียงชีวิตคือธรรมชาติอย่าประมาทและก็อย่าเสี่ยงชาวนาไทยพลาดท่าล้มเอียงเพราะเพียงหลงเชื่อสื่อกระพือมา ให้เราใช้สารเคมี บอกว่าดีบอกว่าเลิศนักหนา เราหลงเชื่อเหมือนโดนเบื่อยา อานิจจานาสังเวชเกษตรไทย เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่างเออเดินทีละ กินข้าวทีละ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละ เสียงหายไปหมดพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมจะแจกสร้อยเอาไหมครับ สร้อยนักดนตรีเป็นอย่างนี้รับนะครับ <laughs> เดินทีละ กินข้าวทีละ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละ เยี่ยมเดินทีละ กินข้าวทีละ จำท่านจงจำถ้าจะทำ เออเดินทีละก้าว
เก้าเอาเอา
กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง หลายหลายคนบอกเอ๊ะจะทำอะไรก่อน ก็ไม่ต้องทำอะไรก่อนก็ทำมันทีละอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเสร็จไปเองถ้าไม่ทำสักอย่างเอาทุกอย่างมาทำรวมกันมันจะไม่เสร็จเลยสักอย่าง ในหลวงให้ปรัชญาไว้ดีไหมครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างท่านให้ไว้หลายอย่างนะครับ ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทนนี่ก็เป็นปรัชญาในหลวงผมมีโอกาสได้เขียนเป็นเพลงนะครับ ช่วงเล่นแรกๆนี่ผมแจกแผ่นไปร้อย แต่คราวนี้ยังไม่มีโอกาสกลับบ้านยี่สิบวันยังอยู่ที่เวทีนี้นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเห็นผมเดินขึ้นจัดนู่นจัดนี่จัดอะไรต่างๆก็ยังอยู่วันนี้นะครับจนคนเขาสงสารนะครับเนี่ย วันนี้เขาเอากีตาร์มาให้ผมตัวหนึ่ง เป็นยามาฮ่าของญี่ปุ่น
เอส จี
เอส จี ซึ่งผลิตตัวที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วงวงคารวาสคุณ ใจแปลงสู่แดนธรรมวงคารวาสมามอบให้นะครับ
ยกให้เลยใช่ไหมพี่แหมคนไทยมีน้ำใจตรงนี้
<laughs> ยกให้ยกให้เอาเสียงปรบมือให้วง วงคารวาสหน่อย
โอ้ โอนนท์พี่น้องมาอีกแล้วนะครับ ยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ แล้วนี่ก็เหมือนกันผลิตภัณฑ์ที่เขาแจกมาเหมือนกัน
สายสะพาย
ไทยไทยทำไทยทำ
ทำจากผ้าไทย
ทำมาเจ็ดเจ็ดอันผมไว้อันหนึ่งเพราะว่าพอได้กีตาร์ใหม่มันไม่มีสายสะพายเลยเอามาเอามาใส่
ผมได้อันหนึ่ง
ได้อันหนึ่งแล้วใช่ไหมแจกไปหมดแล้วใช่ไหม
ครับแจกหมดแล้วฮะ
ทำโดยคนไทยนะครับ ผลิตเอง
ทำโดยคนไทย
อันของผมนี่ก็ผลิตเองเหมือนกัน
มา อีกไหน
นี่ ผลิตเองเหมือนกันนะครับ
<laughs> อ๋อผลิตเอง
ทำกับพี่แสงสองคนนะ
อะไรที่ทำมือมันดีนะ
มามันดีครับ
ทำมือนะมันดีแต่ทำตีนะไปฝั่งนู้น
<laughs>
คีย์ดีนะครับ มือกลอง วันมวลมหาประชาชน คนไทยหัวใจเกินล้านรวมพลังปกป้องชาติยืนนานอย่างอาจหาญและยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็น วันมวลมหาประชาชน มารวมพล รวมใจให้ได้เห็น โรคนั้นรู้ว่าเราสู้อย่างยากเย็นเพราะคับแค้นแสนเข็นในหัวใจ ต้องขัดขืนและขัดขวางระบอบทักษิณร่วมขุดโค่นจากแผ่นดินให้หมดไป ชาติเจริญชาติอยู่รอดและปลอดภัยไทยสดใสเพราะไล่คนหนักแผ่นดิน วันมวลมหาประชาชน คนไทยหัวใจเกินล้านรวมพลังปกป้องให้ยืนนาน อย่างอาถรรพ์และยิ่งใหญ่ไทยลมเย็นเออ เออก็เป็นนั้นว่า รอบเมื่อสักครู่นี้ซ้อมนะครับรอบนี้ผมจะร้องจริงแล้วนะครับ <laughs> ถือว่ามาซ้อมกันบนเวที <laughs> วันมวลมหาประชาชน คนไทยหัวใจเกินล้านรวมพลังปกป้องชาติยืนนานอย่างอาถรรพ์และยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็น วันมวลมหาประชาชน มารวมพลรวมใจให้ได้เห็น โลกนั้นรู้ว่าเราสู้อย่างยากเย็น เพราะขับแค้นแสนเข็นในหัวใจ ต้องขัดขืนและขัดขวางระบอบทักษิณ ร่วมขุดโค่นจากแผ่นดินให้หมดไป ชนเจริญชาติอยู่รอดและปลอดภัย ไทยสดใสเพราะไรคนหนักแผ่นดิน
หนักแผ่นดิน
ไทยสดใสเพราะไรคนหนักแผ่นดิน
หนักแผ่นดิน
ไทยสดใสเพราะไรคนหนักแผ่นดิน เจอเพลงใหม่อีกแล้ว
พี่ไก่แล้ว
ครับ
วันวันนี้วันนี้มาวันนี้วันเสาร์ราชดำเนินออกศึก
ครับ
พรุ่งพรุ่งนี้เนี่ยต้องเนอะมันนั่งไม่ไม่
เริ่มเริ่มจะเผชิญศึกแล้ว
ใช่ไม่ใช่อะไรจะบอกว่านางนกแสกมันจำหน้าพี่ได้เหรอ
<laughs>
คราวคราวหน้าลองหาหมวกแบบเท่ๆอย่างเงี้ยอ่ามีนางแล้วแล้วอ่าใช่
อย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยเราไม่ผิดเป้าเลยละ
เออจำได้จำได้เออ
โอ้โห เต็มมาหมองเลยมึงเอ้ย
เออ
<laughs> มีปักธงให้อีกต่างหาก
เนี่ยครับ ใช่ก็จะได้เล็งถูกไงแม่นะฮะ
ครับก็เนื่องเนื่องจากว่าวันนี้ผมเห็นเขาฉายเลเซอร์ขึ้นไปข้างบนว่า มวลมหาประชาชนหัวใจเกินล้าน
อ๋อฮะ
ก็เลยนอนนอนแล้วก็เขียนอยู่ข้างหลังเวที
แต่งสดเลย
ก็เลยเลยได้เพลงนี้มา
อืมฮึ
ในช่วงวันนี้
ครับ
นะครับ
แล้วแล้วถ้างั้นพรุ่งวันนี้วันนี้เขาไม่ส่องแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็
ไม่ส่องแล้ว
ว่าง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 
ว่างว่างว่างไม่ว่างที่ต้องเต็มเต็มเต็มสิ
อะไรอย่างนั้นเออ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 
พรุ่งนี้ก็อาจจะได้เพลงใหม่อีกใช่ไหม
ก็ ขอขออย่างเดียวว่ามาแค่ล้านหนึ่งพอนะครับอย่ามาสองล้านเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืน <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวพวกเรารับลาก่อนนะเพราะว่ามีคิวพูดอยู่ถึงเช้านะครับอ่าโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับใช่ครับใช่ครับ ครับ ราชดำเนินออกศึกและแสนธรรมดาครับ
คร
สวัสดีครัับแล้วพบกันครับนะฮะ
บสวัสดีครับ